สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมาเฉลยในหนังสือวิทยาศาสตร์ หน้า 169 กันนะคะเด็กๆ เรามาดูกันที่เราทำกันไปในตารางอ่านข้อความเกี่ยวกับดาวบนท้องฟ้าแล้วขีดถูกลงในตารางนะคะ ดูข้อที่ 1 นะคะลูก มีแสงระยิบระยับเกี่ยวข้องกับอะไรคะ ดาวใช่ไหมคะ ที่มีแสงระยิบระยับก็คือดาวขีดถูกลงในช่องดาว ข้อที่ 2 มีลักษณะทรงกลม ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาว มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ ถ้าใครยังขีดไม่ครบ ขีดให้ครบด้วยนะคะ 3 มีสีเหลืองนวลเย็นตาหนึ่งเดียวเลยก็คือ ดวงจันทร์ ขีดแค่ช่องดวงจันทร์ช่องเดียว ข้อที่ 4 มองเห็นในเวลากลางคืน กลางคืนต้องเห็นอะไรคะลูก ดวงจันทร์และดาวนะคะ ขีดตรงช่องดวงจันทร์และดาว ข้อที่ 5 เปลี่ยนแปลงทุกคืน ที่เปลี่ยนแปลงทุกคืนก็คือ ดวงจันทร์นั่นเองนะคะลูก เพราะดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง แล้วก็หมุนรอบโลกทำให้ตำแหน่งของแสงที่เรามองเห็นนั้นเปลี่ยนแปลงไป ข้อที่ 6 มีประโยชน์ในการบอกทิศทั้ง 3 ข้อเลยนะคะ ดวงจันทร์ ดวงดาว ดวงอาทิตย์นะคะ ทั้ง 3 ข้อเลยนะคะช่องแรกจะเป็นช่องดวงอาทิตย์ ช่อง 2 เป็นช่องดวงจันทร์ และช่อง 3 เป็นช่องดวงดาว เพราะฉะนั้นข้อที่ 6 ขีดให้ครบทั้ง 3 ช่องเลยนะคะ ข้อ 7 ให้แสงสว่างและความร้อนก็คือดวงอาทิตย์ช่องเดียวนะคะ 8 มองเห็นในเวลากลางวัน มองเห็นในเวลากลางวันก็คือ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จะมองเห็นในเวลากลางวันเป็นเพียงบางคืนเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อที่ 9 บางวันมองเห็นเป็นรูปเสี้ยว บางวันมองเห็นเป็นรูปเสี้ยวก็คือดวงจันทร์ ข้อที่ 10 มองด้วยตาเปล่าไม่เกิดอันตรายก็คือ ดวงจันทร์และดาว เพราะถ้ามองดวงอาทิตย์ในตอนกลางวัน มองด้วยตาเปล่าดวงอาทิตย์จะทำให้เราสายตาเสียและอาจทำให้ตาบอดได้นะคะ มาต่อตอนที่ 5 นะคะ ข้างล่าง ขีดถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องและกากบาทหน้าข้อความที่ผิด ข้อที่ 1 ท้องฟ้าในเวลากลางวันจะมองเห็นดวงอาทิตย์ถูกต้องค่ะ 2 ดาวต่างๆมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืน อันนี้ไม่ใช่นะคะลูก ที่เปลี่ยนแปลงไปได้ก็คือดวงจันทร์นะคะ 3 ท้องฟ้าเวลากลางคืนจะมองเห็นดวงจันทร์และดาวถูกต้องค่ะ 4 เวลากลางวันท้องฟ้าสว่างจึงมองเห็นดาวได้ชัดเจน อันนี้ไม่ใช่นะคะลูก กลางวันท้องฟ้าสว่างเนี่ยเราจะมองไม่เห็นดวงดาวนะคะ สุดท้ายข้อที่ 5 เราอาจมองเห็นดวงจันทร์ได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำหน้า 168 ขีดถูกในหน้าข้อความที่สัมพันธ์กับภาพขีดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ข้อที่ 1 เป็นภาพอะไรคะ ดวงอาทิตย์ ข้อที่ 2 เป็นภาพดวงจันทร์ และข้อที่ 3 เป็นภาพของดาวนั่นเองนะคะ แต่ละข้อจะมีโจทย์กำหนดมาให้นะคะ โอเค อันแรกเลยนะคะ ข้อที่1อันแรกเลยข้อที่1เป็นดาวหรือไม่ ถ้าใช่ขีดถูก 2 ไม่เป็นดาว 3 มีแสงนวลเย็นตา 4 มีแสงสว่างจ้าแสบตา 5 มองเห็นเวลากลางวันและ 6 มองเห็นเวลากลางคืน ถ้าใช่ข้อไหนขีดถูกลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องขีดนะ มาภาพที่2เป็นภาพของดวงจันทร์ ช่องแรกเลยเป็นดาว ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ขีดถูก ช่อง2ไม่เป็นดาว ช่อง3มีแสงนวล ช่อง4เย็นตา ช่องที่5มีแสงสว่างจ้าแสบตา ช่อง6มองเห็นเวลากลางวัน ขอโทษนะคะ ช่องเอาใหม่นะลูก ข้อ1เป็นดาว 2ไม่เป็นดาว 3มีแสงนวลเย็นตา 4มีแสงสว่างจ้าแสบตา 5มองเห็นเวลากลางวัน และ6มองเห็นเวลากลางคืน ข้อที่3ดาวนะคะ ช่องแรกนะคะเป็นดาว ช่อง2ไม่เป็นดาว ช่อง3มีแสงนวลเย็นตา ช่อง4มีแสงสว่างจ้า ช่อง5แสบตา ช่อง6มองเห็นเวลากลางวัน มองเห็นและมองเห็นเวลากลางคืนนะคะ ทำให้เรียบร้อยนะคะ ต่อด้วยอันนี้หน้า167ครูข้ามหน้านี้ไปหน้า167เด็กๆเปิดย้อนกลับมาดูนะคะ วงกลม วงกลมล้อมรอบคำตอบให้ถูกต้องนะคะ วงล้อมรอบคำตอบให้ถูกต้อง แล้วนำสีของคำตอบไประบายในภาพให้ตรงกับหมายเลขข้อ เช่น ข้อที่1ดาวดวงใดที่มีแสงระยิบระยับ ถ้านักเรียนตอบ ข้อใดนักเรียนก็ระบายสีข้อนั้นเป็นสีนั้น เช่น ถ้าข้อ1เป็นสีฟ้านักเรียนก็ระบายหมายเลข1ด้วยสีฟ้า ถ้าข้อ2เป็นสีชมพูก็ให้ระบายด้วยสีชมพู ข้อ3เป็นสีส้มก็ระบายด้วยสีส้ม แต่ในนี้มีสีเหลือง สีแดง และสีฟ้านะคะ ข้อที่1 ข้อ2 ดาวดวงใดที่เปลี่ยนรูปร่างไปในแต่ละคืน ข้อ3 ในเวลากลางคืนเราไม่สามารถพบเห็นดาวดวงใดได้ ดังนั้นในภาพนี้มีคำศัพท์ว่าอะไร ที่แปลว่าพระจันทร์เต็มดวง ลองระบายสีแล้วส่งภาพมาให้ครูดูด้วยนะคะ หน้า 167 และ 168 ดังนั้นวันนี้การบ้านหน้า 167 และ 168 นะคะ สวัสดีค่ะ